ฮัลโหลแม่เหรอคะ เดือนนี้หนูขอเงินเพิ่มได้ไหมคะ
ครับ ส่วนเสด็จพระนคร ก็ก็สังเกตนะครับว่าจะมีประตูขนาดใหญ่นะครับมีใบหน้าเป็นใบหน้าของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรก็ไปถ่ายรูปต่างๆเดี๋ยวเราก็จะได้ถ่ายรูปประตูที่สมบูรณ์ที่สุดของประตูทิศใต้นะครับ อดใจรอนิดหนึ่งนะครับเพราะตรงนี้เสียหายครับไม่ต้องถ่ายถ่าย
อาหารไทยเนี่ย โอ้ย
เขาจะเจาะเอาปราสาทที่สำคัญที่จะต้องดูแล
หลายคักเลยล่ะ บอกไม่ได้หรอก
ไม่ได้ว่าแต่ก็แต่ก็ถือว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นเมืองมรดกเพราะมันเอาไปหมดแล้วอ่ะ
ส่วนผสมหลาย
ใช่มันเอาไปหมดละ
อันนี้คือฝรั่งเศสเรียงไว้ครับ
นี่คือฝรั่งเศสตอนที่เขาเข้ามาแล้วเขามาลื้อเพราะว่ามันทางทางเดิน
เอ่อจำไว้ได้นะฮะองเดองเดมาชาวนะฮะ คุณปู่ที่คุณคึกฤทธิ์มาเจอ ฮะมากินน้ำชาด้วยที่ในถกเขมรนะฮะ แกเป็นพันธลักษณ์ของของไอ
เนี่ยฮะคนที่จะถ่ายรูปตรงนี้จะสวยมากนะเพราะว่า
พุทธใช่ไหมครับ แต่เวลาเราประกอบพิธีกรรมต่างๆเราเป็นพราหมณ์หมดเลยเนาะ ไม่ว่าพิธีแต่งงานก็ตามหรือคนเขมรก็จริง คนเขมรเนี่ยนะครับประทงนางนาฏเนี่ยที่ให้ผู้หญิงนำหน้าผู้ชายและผู้ชายเกาะสบายเข้าห้องเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพุทธ เป็นฮินดูทั้งนั้นเลยที่เกี่ยวข้องกันตั้งแต่สมัยชัยยะเลย นะครับฉะนั้นเนี่ย ในสมัยอดีตเนี่ยท่านบอกว่าท่านรู้ไหมพระเจ้าสุริ
พ่อคะ พ่อคะครูบอกว่าหนูไม่เหมือนคนไทยแล้วหนูเป็นคนไทยหรือเปล่าคะพ่อ เฮ้ย
เฮ้ยระวังของหน่อยสิของพวกนี้มีราคาแพงมากกว่าชีวิตพวกเองอีกนะปัดโธ่ ไอ้โนบ้าไปไปเลยเดี๋ยวจับมาทอดสนิทไปไป
This is ฝอยทอง
It's not for example, it's the hours.
Uh, no
Yes.
ฝอยทอง
My country name name is the hours.
No, this is ฝอยทอง
For the hours.
ฝอยทอง คนอะไร บอกว่าฝอยทอง ฝอยทองก็ไม่เชื่อ ไม่ได้ค่ะ สื่อมวลชนมีอิทธิพลต่อความคิดของคนนะคะ อะไรที่มันไม่ดีไม่งามขัดต่อวัฒนธรรมประเพณีของไทยเราเนี่ย ดิฉันคิดว่ามันต้องเซ็นเซอร์ค่ะ